ในสำหรับตัว Corolla Cross ตัว Minor Change สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีรุ่นแยกย่อยด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ เริ่มตั้งแต่รุ่นตัวสปอร์ตนะคะ แต่ตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็นน้ำมันนะคะ จะไม่ใช่ไฮบริดนะคะ ไฮบริดจะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวพรีเมียมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวพรีเมียม luxury แล้วก็ตัว จี อาร์ Sport นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ ในสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวพรีเมียมนะคะ เรามาดูในเรื่องของตัว สิ่งที่เปลี่ยนมานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าที่ออกแบบดีไซน์รังผึ้งมาใหม่ นะคะ ตัวนี้แล้วก็ ตัวโลโก้นะคะ ที่บ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริดนะคะ ก็คือจะเป็น Toyota ก็จะมีสีฟ้านะคะ ก็คือถ้าเห็นโลโก้เป็นสีฟ้าก็คือหมายถึงบ่งบอกของตัวว่าเป็นไฮบริดนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ จะเป็น แอล อี ดี นะคะ Crystal Light นะคะ แล้วก็ตัวไฟ ไฟเลี้ยวด้านในนะคะ จะเป็นไฟวิ่งนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็น Daytime นะคะ เปิดปิดไฟสูงให้เป็นแบบอัตโนมัตินะคะในสำหรับตัว Minor Change นะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ก็ให้เป็นแบบ แอล อี ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าเป็นตัวพรีเมียมก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะคะ หลัง สี่ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูบริเวณด้านข้างบ้างนะคะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำนะคะ สีดำ รมดำเงาๆนะคะ ตัดด้วยสีสแตนเลสนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสองห้าห้าสิบ นะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ ขนาดของเขาจะอยู่ที่ สิบแปด นั่นเองค่ะ ยางเป็นมิชลินนะคะ ให้เป็นยางแบบดีด้วยนะคะ ตัวนี้เสียงค่อนข้างเงียบนะ ถ้าเป็นมิชลินค่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูบริเวณด้านข้างนิดนึงนะคะ ตัวขอบกระจกนะคะ คิ้วขอบกระจกก็ยังเป็นตัวสีอ่า โครเมียมสแตนเลสให้อยู่นะคะ เหมือนรุ่นเหมือนตัวก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังคงในเรื่องของความเป็น Corolla Cross ไว้นะคะ บริเวณด้านหลังค่ะอ่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องมองถอยจอดให้นะคะ ในสำหรับตัวรุ่นพรีเมียมค่ะสำหรับบริเวณด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีเป็นสปอยเลอร์มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเสาอากาศเป็นครีบฉลามให้นะคะ จะมีที่ฉีดน้ำฝนนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็จะเป็น ตัวที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แต่ว่า แอล อี ดี ยังไม่ได้เต็มดวงนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ด้านหลังก็คือกระพริบปกตินะคะ แต่ถ้าด้านหน้ามันจะวิ่งเป็นเป็นเป็นไล่ระดับนะคะ ค่อนข้างสวยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงค่ะ ในสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะ เก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็สำหรับสีพิเศษนะคะ สีขาวมุกนะคะ ภายในก็จะเป็นสีแดงนะคะ ราคานะคะ เพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวสีเบาะนะคะก็จะเป็นสีแดงไวน์นะคะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทานะคะ ตัวนี้จริงๆของจริงมันไม่ได้ออกสว่างขนาดนี้นะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นสีแดงไวน์ตัดด้วยสีดำนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้รถดูสปอร์ตนะคะ บริเวณด้านข้างแผงประตูก็จะเป็นสีแดงไวน์เช่นเดียวกันนะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะตัวนี้ อ่ะโฉมใหม่ Minor Change ใหม่ค่อนข้างลงตัวนะคะ ตัวจอนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีระบบ Auto Brake Hold เป็น Auto Brake Hold นะคะ มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในสำหรับตัวรุ่นพรีเมียมยังไม่มี Wireless Charge ให้นะคะ ตัวนี้ค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ เขาอัปเกรดเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ให้แล้วนะคะ เพิ่ม feeling ในเรื่องของการขับขี่เข้ามาอีกนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถปรับ ได้สี่ระดับนะคะ ในเรื่องของตัวพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องของการ ปรับลดเสียงรับสายโทรศัพท์นะคะ เวลาที่เราเชื่อมต่อบลูทูธไว้นะคะ ตัวนี้ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นในเรื่องของตัวระบบการขับขี่นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเซตตรงนี้ได้เลยนะคะ Stop and go สามารถเซตตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะ ขยับลงมานิดนึงนะคะ ในสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นไฟเป็นแบบออโต้นะคะ ที่เปิดนะคะ ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายเป็นแบบออโต้ยังไม่ใช่ click sensor นะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็นเบาะที่ปรับแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ อ่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว ปรับลดกระจกนะคะ ล็อกประตูนะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ แผงด้านข้างก็จะเป็นสีแดงไวน์เช่นเดียวกันนะคะอ่ะลืมแจ้งสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ ตัวนี้ค่ะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัว Minor Change รุ่น Corolla Cross Premium นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการชมรถตัวเป็นๆนะคะ สามารถโทรหาม่อนได้เลยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ม่อนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ